สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ Tarot Tales Tarot Time ค่ะ พื้นที่ที่ไม่ต้องมานั่งคิดหาคำตอบอยู่คนเดียวอีกต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อที่มีความแอบลุ้นนิดนึงว่าวาเลนไทน์ปีนี้เราจะได้ดอกไม้ไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้จากแฟน จากคนที่เราคุยอยู่ หรือว่าจากใครที่ แอบชอบเราอยู่ ดูซิว่าเขาจะ กล้ามาสารภาพความรู้สึกในช่วงวาเลนไทน์นี้หรือเปล่านะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเหมือนเดิมจากการเช็คพลังงานกันก่อน แล้วก็ดูว่ากองนั้นเป็นกองของ เพื่อนๆจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดอกไม้ความรู้สึกหรือว่าจะมีสัญญาณอะไรมาให้เราไหมในปีนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตั้งสมาธิแล้วก็เดี๋ยวเราไปเลือกคำตอบจากรูปภาพที่ดึงดูดใจมากที่สุดกันได้เลยค่ะ มาค่ะกองที่1เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะว่าช่วงนี้พลังงานเป็นยังไงแล้วก็ตรงกับสถานการณ์ที่เจอในปัจจุบันหรือเปล่านะคะมาดูกันหน่อยสิ อุ๊ย อุ๊ย พลังงานได้เป็น Lover อันนี้คือมาแอบดูใช่ไหมว่าแฟนจะให้ดอกไม้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราขอเปิดดูไปเลยทีเดียวนะคะว่า ภาพรวมเป็นยังไง ดูแล้วอยู่ในช่วงที่เพื่อนๆแบบมีความเรียกว่าอะไรดี มีสิ่งที่ต้องเลือกอยู่ในใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนอะ เพราะว่าพลังงานออกมาเป็น The Lover เนี่ย มันเหมือนกับว่าเรากำลังพยายามเลือกสิ่งที่ใช่กับเรามากที่สุด หรือว่าสิ่งที่เหมือนเราดูแล้วว่ามันจะสำเร็จในระยะยาวได้นะคะ คือ พลังงานนะคะ มันเหมือนกับว่ามันอยู่ในโหมดของมีความรักมีความผูกพัน มันไม่ใช่พลังงานคนโสดเท่าไหร่เลยอะ ก็ เอาเป็นว่าเป็นพลังงานของคนที่มีใครบางคนอยู่ในใจแล้วแล้วกัน แล้วก็The Lover ในบริบทนี้นะคะ ก็ มันเหมือนกับเป็นการที่กำลังอย่างที่บอกเลยเหมือนกันกำลังรอการตัดสินใจอะหรือว่า รอการเลือกอะไรบางอย่างอยู่นะคะ มันเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าถ้าสมมุตินะ ถ้ามีแฟนแล้ว ก็คือกำลังรอความคาดหวังการแสดงออกบางอย่างจากเขา ถ้ามีคนคุยก็ กำลังรอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ หรือว่ากำลังรอให้เขาเลือกเราหรือแสดงความรู้สึกออกมานะ ยิ่งถ้าสมมุติว่า ในบริบทของวาเลนไทน์อ่ะเราเชื่อว่าเพื่อนๆมีคำถามอยู่ในใจที่มันอัดแน่นเลยอะว่า เฮ้ยแล้วเขาจะเลือกแสดงความรักกับเรายังไงนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามาดูกันใน บริบทของ The Magician เนาะไพ่ใบนี้มันเหมือนบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันยัง ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะก็เป็นช่วงที่พลังงานกำลังเริ่มขยับแล้วก็ แต่อย่างหนึ่งเลยนะคือ Magician เนี่ยนะคะมันเป็นพลังงานของการลงมือทำคือ Magician เวลา Magician ออกมาเนี่ยหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดอะมันเป็นไปได้ตามที่เราต้องการทั้งหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าเรื่องที่อยู่ในหัวเราตอนเนี้ย พูดอะไรอยู่เสียงในหัวบอกอะไรอยู่เนี่ยมันมีความเป็นไปได้หมดเลยนะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือมันจะต้องมีการลงมือทำบางอย่าง เพื่อที่จะตอบสนองกับสิ่งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นสื่อสารหรือว่าการที่เหมือนแบบแสดง อะไรบางอย่างเพื่อให้ผลลัพธ์มันเป็นอย่างที่เราต้องการ ในบริบทนี้มีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลัง คิดจะทำอะไรบางอย่างค่ะอาจจะเป็นเรื่องของการพูดการชวนไปเที่ยวการแสดงออกในรูปแบบที่เขาไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าเราไม่เคยทำมาก่อนก็มีความเป็นไปได้ทั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่าเชื่อมกับ คำถามเรื่องดอกไม้หรือว่าการแสดงออกเนี่ยมันก็อาจจะแปลได้ว่าถ้าอยากได้ ต้องสื่อสารว่าอยากได้ คือเป็นจังหวะที่จะต้องแบบตัดสินใจให้ลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเราไปเจาะกันที่คำตอบเลยอะอยากรู้คำตอบชัดเจนเลยนะคะว่า อ่ะสรุปแล้วเนี่ยจะมีคนมาสารภาพรักไหมหรือว่าเรามีลุ้นไหมว่าจะได้ดอกไม้แบบกับชาวบ้านเขาบ้างอะไรแบบเนี้ยนะคะคือคำตอบหลักที่ออกมาเลยเนี่ยคือเป็น Queen of Wands นะคะเป็นพระราชินีไม้ของเราถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากนะเพราะว่า พระราชินีไม้เนี่ยเขาเป็นพลังงานของความดึงดูดความมีเสน่ห์อะไรเงี้ยมันมีความเป็นไปได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาจะรู้สึกกับเราจริงๆนะคะไม่ใช่ความรู้สึกผ่านๆหรือว่าแค่คิดเล่นๆทีนี้เนี่ย ถ้าเราดูในบริบทแบบนี้เนี่ยมันมีพลังงานของความอยากแสดงออก เขาเองก็อยากจะให้หรือว่าอยากทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกพิเศษนะคะดอกไม้ในที่นี้เนี่ยมีความเป็นไปได้แล้วก็อาจจะเป็นแบบ ของขวัญหรือว่า ถ้าไม่ได้เป็นดอกไม้นะมันก็อาจจะมีการชวนกันไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรือว่าการแสดงออกบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกได้คำตอบอะว่า โอเคอันเนี้ยแหละมันเป็นไปได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยพลังงานของคนคนนั้นมันดันได้คำขยายออกมาเป็น2ดาบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความ เนี่ยเขามีความลังเลเขามีความชั่งใจเขายังคิดว่าแบบ เฮ้ยถ้าให้ไปแล้วจะแป๊กหรือเปล่าแล้วถ้าให้ไปเราจะคิดตรงกับเขาไหมเราถ้าให้แล้วเราจะชอบดอกไม้ที่เขาเลือกมาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนดูเป็นคน ดูเป็นคนคิดเยอะอะดูเป็นคนชั่งใจดูเป็นคนเหมือนแบบ ยังวนเวียนอยู่นะคะคือถ้าเรายังไม่แสดงออกอะไรออกไปเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งดอกไม้ไม่ทันแน่ๆนะ <chuckles> ดูท่าทางแล้วเนี่ยดูแล้วเราน่าจะต้อง มีอะไรบางอย่างที่สื่อสารออกไปให้เขารู้นะว่าเราแบบเฮ้ยที่คนอื่นเขาได้กันน่ะเราก็อยากได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาเองก็อาจจะลังเลว่าถ้าเขาแสดงออกมาแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันจะขยับเร็วเกินไปหรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้พลังงานตอนนี้มันเป็นการยืนอยู่ตรงกลางระหว่างทางเลือก แล้วก็แบบไม่กล้าตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะหรือว่าบทสรุปของไพ่เนี่ยคือไพ่ออกมาเป็น9ไม้แบบนี้เดี๋ยวเราเปิด ว้ายตายลูกได้เป็น wedding เดี๋ยวนะเรียบเรียงก่อนคือ <chuckles> อะไรเนี่ยก็ ไพ่นะคะออกมาเป็น9ไม้เนี่ยคือเขาอยากจะบอกว่า เขาเข้าใจว่าตัวเพื่อนๆเองเนี่ยตัวเราเองเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากนะคะแต่ว่าอยากจะออกมาเป็นการให้กำลังใจว่ามัน ไม่อยากให้ท้อนะคะเป็นพลังงานของคนที่เราเคยหวังเคยรอเคยผิดหวังแต่เรายังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เราเลือกที่จะสู้ต่อไม่ถอยไม่หนีนะคะคือ ไม่ว่าเพื่อนๆจะรู้สึกอะไรมาเนี่ยคือไพ่อยากจะบอกว่า ตัวเราเองอะแบบ ที่เรารู้สึกแบบนี้เราอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดหนักเกินไปเพราะว่าเราเป็นคนที่ระวังใจเราอะเราเคยเจ็บมาก่อนนะคะทีนี้เนี่ยใน บทของ บริบทของวาเลนไทน์ที่เราถามเนี่ยคือ ออกมาเป็น9ไม้เนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ได้มานะแต่ว่าก็อย่าเพิ่งไปเอาความหวังทั้งหมดไปแขวนอยู่กับผลลัพธ์เดียวในรอบนี้นะคะคือถ้าสมมติว่ามันมาก็ขอให้เปิดรับด้วยหัวใจที่เปิดเพราะว่าตัวเราเองเราก็เป็นคนคิดมาก คือต่อให้ได้หรือไม่ได้อะเราก็เป็นคนคิดมากอะเราพร้อมที่จะคิดมากอยู่แล้วนะคะแล้วก็ แต่ถ้ามันไม่มา ในแบบที่เราคาดหวังก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่าหรือว่าทางฝั่งนั้นน่ะเขาไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะเพราะว่าบริบทของตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนลังเลอะเขาเป็นคนที่เหมือนแบบอยากจะแสดงออกมากอยากจะให้โลกรู้ว่าฉันรักเธอแต่ก็คือไม่กล้านะคะเป็นคนที่เหมือนแบบลังเลแบบ คิดย้ำคิดย้ำทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างนั้นนะแต่ว่ามันบริบทมันออกมาแบบเนี้ยแสดงว่ามันใกล้ถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะคะแล้วไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะ <chuckles> ทำไมมันได้ wedding ออกมาเขินจังคือ มันเป็นสิ่งที่จะเป็นสถานการณ์บางอย่างที่มันจะสื่อไปถึง ความเติบโตของเพื่อนๆนะในรูปแบบที่มันอาจจะไปเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวได้นะคะเราจะสามารถรู้ได้จากการกระทำของเขาในรอบนี้เลยอะว่ามันจะไปถึงบริบทของครอบครัวหรือว่าการจัดงานแต่งงานได้หรือเปล่า แสดงว่ามันจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้ เราเติบโตไปกับสถานการณ์นี้นะโอ้ ถ้าให้เราสรุปเลยอะก็คือ ไพ่ออกมาแบบเนี้ยมันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นในชั่วข้ามคืนอะไรแบบนั้นนะคะ แบบผ่านวาเลนไทน์ไปปุ๊บฉันรู้เลยว่าฉันจะได้แต่งงานหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าสิ่งที่ไพ่อยากสื่ออะก็คืออยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เล่นๆ มันเป็นพลังงานที่มีความจริงจัง มีความผูกพัน แล้วก็มีการที่เขาได้มองไกลไปกว่าความรู้สึกชั่วคราวนะคะ คือถ้าสมมติว่าเราเอามาเชื่อมกับก้าวไม้เนี่ย มันเหมือนจะบอกว่าการที่เพื่อนๆอดทน แล้วก็ระมัดระวังใจไม่ยอมทุ่มมั่วๆซั่วๆแบบที่ผ่านมา ถ้าไม่มีสัญญาณอะไรมาชัดเจนเนี่ย มันไม่ได้เสียเปล่านะคะ สิ่งที่เรากำลังรอเนี่ย มันมีศักยภาพที่จะไปได้ไกล มันก็คือขึ้นอยู่กับจังหวะเวลา แล้วก็การตัดสินใจของพวกเราทั้งคู่ด้วยนะคะ ก็ขอให้สมหวังนะคะ กองที่1 เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่2 เรามาเริ่มจากการเช็คพลังงานกับสถานการณ์ปัจจุบันกันหน่อยนะคะ ว่า พลังงานของเพื่อนๆเป็นแบบไหน ตรงกับของเพื่อนๆหรือเปล่า กองนี้ใช่กองคำตอบของเพื่อนหรือเปล่านะ ได้เป็น7ถ้วยนะคะ ขอดูใบเพิ่มเติม อะไรบางอย่างที่ผ่านมาเราเหมือนเรามีความแบบอดทนแล้วก็รอคำตอบอยู่นานมากแล้วนะ มีความเป็นไปได้นะคะ ที่คนคนนั้นจะมีหัวใจตรงกัน แต่ว่าตัวเขาเองก็ดูเป็นคนที่ เป็นคนแบบขี้ลังเลเหมือนกันนะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบกังวลน่ะว่า เอ๊ะ มันจะ ได้ผลลัพธ์แบบที่ต้องการหรือเปล่านะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นคู่ที่คุยมาแล้วระดับหนึ่งนะ เท่าที่ดูแบบนี้ คือตัวเพื่อนๆเองตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานของการที่อยู่ในช่วงของ กำลังคิดอะไรอยู่หลายๆอย่างมาก แล้วก็มีความแบบ สับสนเนาะ มีตัวเลือกอยู่ในใจหลายทางมากอะว่า เอ้ย มันจะเป็นไปแบบนั้นแบบนี้ไหม มันอาจจะไม่ได้แปลว่ามีหลายคนที่เข้ามาในช่วงนี้อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่เรากำลังคิดว่า เราจะไปต่อดีไหม เราควรจะคาดหวังต่อหรือเปล่า อะไรเงี้ย เราควรจะเลือกอะไรเพื่อที่จะให้ตรงกับหัวใจของตัวเองนะคะ คือ7ถ้วยเป็นพลังงานของความไม่ชัดในใจบางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกว่า มันเหมือนมันมีความหวังหลายแบบ แล้วมันก็ยังไม่รู้ว่าอันไหนจริงไม่จริง มันมีทั้งความหวังความกลัว แล้วก็ภาพในหัวที่มันแบบ ยังไม่ชัดเจนอะ คือสถานการณ์ในชีวิตเราตอนนี้มันเหมือนเป็นสถานการณ์ที่ตัวเราเองก็มีความ ทุ่มเทอะไรบางอย่าง หรือว่าโฟกัสอะไรบางอย่างที่เราลงมือทำไปนานแล้ว แล้วก็พยายามอย่างจริงจังด้วยนะ มันเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการพัฒนาตัวเอง หรือว่าการแบบสร้างความมั่นคงในชีวิตนะคะ ตัวเราเองเนี่ยมันยังเราอยู่ในช่วงที่เรากำลังทุ่มเท แล้วก็ใช้พลังงานอย่างหนักอะสำหรับการที่กำลังรอคอยผลของการกระทำอะไรบางอย่าง คือเรารู้สึกว่าแม้ว่าข้างในของเพื่อนๆจะเป็นคนที่ คิดเยอะเรื่องความรักนะ แต่ พลังงานภายนอกเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมาก แล้วก็ไม่ค่อยปล่อยให้แบบชีวิตพังเพราะอารมณ์อะ คือใจเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดนะ ความรู้สึกอาจจะยังลอยๆนะคะ แต่ว่าภายนอกที่แบบจะต้องทำอะไรเนี่ยก็เป็นคนที่พยายามตั้งใจทำอย่างหนัก แล้วก็ เรียกว่า หัวใจกำลังหาคำตอบอะกับสิ่งที่ต้องการอยู่นะคะ คือถ้าเราไปดูคำตอบกันให้ชัดเจนเลยนะคะว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่แบบ วาเลนไทน์เนี้ยจะได้ดอกไม้หรือว่าได้รับความรู้สึกบางอย่างที่มันแสดงถึงความรักเนอะ มันได้ไพ่2ถ้วยออกมาแบบนี้ค่อนข้างมีความเป็นไปได้ที่ดีมากในเรื่องของความรักเนอะ คือ2ถ้วยเนี่ยเขาเป็นพลังงานของความรู้สึกที่ตรงกันนะคะ เรา ไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียวแน่นอน คือความสัมพันธ์เนี้ยไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงนะคะ อีกฝ่ายรู้สึกเหมือนกันกับเรา แล้วเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นแค่ตัวเลือกผ่านๆ แต่ทีนี้เนี่ยคำขยายที่มันออกมาเป็น2ดาบแบบเนี้ยมันบอกว่า ความรู้สึกของอีกฝ่ายเนี่ยเขาค่อนข้างกำลังลังเลอะ แล้วก็กำลังแบบชั่งใจอะไรบางอย่างอยู่ว่า เฮ้ย ถ้าสมมติว่าแสดงออกไปแล้วเนี่ยผลมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าไม่ชัดแล้วเราจะเสียใจซ้ำไหม หรือถ้าสมมุติว่า ให้ดอกไม้เราหรือแสดงความรักกับเราเนี่ย ความสัมพันธ์มันจะเดินไปข้างหน้าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย คือเหมือนเขาก็พยายามมาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็เหมือนมาอยู่ในจุดที่แบบ ถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่ ตัวเขาเองก็อาจจะหยุดเหมือนกัน หรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ตามที่เราคาดหวังเนี่ย ตัวเราเองก็อาจจะหยุดเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่ารอบเนี้ย ถ้าสมมติว่าเขาจะแอคชั่นอะไรอ่ะ เขาก็จะพยายามทำให้มันแบบระมัดระวังมากขึ้น คือด้วยมุมมองแบบนี้เนี่ยเรามองว่า จังหวะการแสดงออกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ 100% นะคะ คือถ้าดอกไม้หรือว่าการแสดงความรู้สึกมันจะมาเนี่ย มันอาจจะมาด้วยความลังเล หรือว่าอาจจะมาในรูปแบบที่แบบไม่ได้หวือหวามากนะ ในบางกรณีนะคะ ถ้ารอบนี้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคาดหวัง มันมีความเป็นไปได้ที่มันจะไม่ได้ไปต่อ หรือว่า มันไม่ใช่เพราะว่าต่างคนต่างไม่รู้สึกนะ เราเชื่อว่าต่างคนต่างรู้สึก แต่ว่าอาจจะแบบกลัวว่าจะต้องเจ็บ ซ้ำๆอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยู่ในกองเนี้ย คืออย่าเพิ่งรีบตีความว่าการเงียบของเขาแปลว่าไม่มีใจ คือบางทีเนี่ยตัวเขาเองอาจจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจอะค่ะ แล้วก็ ตอนนี้เขายังไม่กล้าเอาความรู้สึกจริงๆออกมาแบให้เราเห็นบนโต๊ะอะ เราเองก็ไม่จำเป็นต้องรอนะ คือตัวเราเองก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเหมือนกันว่าเราจะแบบ ทำยังไง แต่ว่าเราต้องเลือกดูแลหัวใจตัวเองก่อนด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราดูบริบทของบทสรุปความสัมพันธ์ที่ได้เป็น Nine of Swords นะคะ อัศวินถือดาบของเราเนี่ย คือไพ่เป็นพลังงานของการตัดสินใจที่ค่อนข้าง ต้องตรงไปตรงมา รวดเร็ว แล้วก็พยายามไปหาจุดที่เราสามารถสื่อสารกันได้แบบชัดเจนนะคะ คือไพ่เนี่ยอยากจะบอกว่าจุดชี้ขาดในความสัมพันธ์ของกองนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ รู้สึกมากต่อกันมากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถกล้าพูดกล้าทำกล้าเลือกในสิ่งที่มันควรจะเป็นของเราได้หรือเปล่า คือ Nine of Swords เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง จะรู้ผล หมายความว่าไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงหลังจากวันวาเลนไทน์เนี้ยเพื่อนๆจะรู้แล้วว่ามันควรจะไปต่อในทิศทางไหน มันจะไม่คาราคาซังอีกแล้วแน่นอนนะคะ ในบริบทของวาเลนไทน์เนี่ยถ้ามันมีการแสดงออกมาเนี่ยมันจะแสดงออกมาแบบตรงไปตรงมา อาจจะไม่ได้หวานนะ เพราะว่าดูจากคู่เราแล้วเนี่ย น่าจะเป็นคู่ที่ค่อนข้างมีความมั่นคงมากกว่าความหวือหวานะคะหมายถึงว่าความเรียบทางความรู้สึกเนี่ยมากกว่าความแบบกระโดดไปกระโดดมาเนาะ มันจะมีการแสดงออกแบบ ไม่มีพิธีการเยอะ ไม่ได้หวาน ถ้าเขาทำเนี่ยเขาก็จะทำให้มันชัดเจน แล้วก็พูดชัดเจน แต่ถ้ารอบนี้มันอาจจะยังไม่เป็นแบบที่หวังเนี่ย มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแนวโน้มที่ อาจจะตัดใจได้เร็ว แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอีกต่อไปนะคะ คือไพ่ใบนี้อาจจะไม่ได้บอกให้เรากลัวหรือว่า รู้สึกว่าแบบต้องกังวลไปก่อนนะ แต่ว่า คือ สิ่งที่เราจะโฟกัสรอบเนี้ย มันจะเป็นการโฟกัสในแง่ของความชัดเจน ความสำคัญมากกว่าแบบความฝันที่มันฟุ้งๆอ่ะ คือถ้าสมมติว่ามันใช่เนี่ย บริบทบางอย่างมันจะทำให้เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันใช่ แต่ถ้ามันไม่ใช่เราจะรู้สึกตัดจบได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ย เราจะไม่ได้อยู่ในจุดที่เราจะต้องไขว่คว้าหาคำตอบอีกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคำตอบมันจะออกมาให้อย่างชัดเจนนะคะ ทีนี้เนี่ยOracle ที่เราเลือกไว้เมื่อตอนแรกนะคะ เราได้เป็น Love Yourself First นะคะ คือไม่ว่าจะยังไงเนี่ย ให้ รักตัวเองก่อน แล้วก็เชื่อในความดีของตัวเองก่อนนะคะ เรามีดีมากพอ เรามีคุณสมบัติมากพอที่จะถูกรักด้วยคนดีๆ แล้วก็ด้วยความรักที่มันคุ้มค่าคู่ควรกับเรานะ ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะ ดึงดูดความรักที่โรแมนติก แล้วก็เหมาะสมกับเราได้นะคะ ความรักแบบเจ้าหญิงเจ้าชายเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับเรานะ เราไม่ต้องไปแบบ เรียกว่าจมอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนไม่แน่นอน หรือว่าให้ไปแล้วเท่าไหร่มันก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์กลับมานะคะ ก็เชื่อว่าหลังวาเลนไทน์นี้นะ เพื่อนๆจะได้คำตอบอะไรบางอย่างในใจที่มันชัดเจนขึ้นแน่นอนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกองที่2นะ ถ้าสมมติว่าตรงกับบริบทความสัมพันธ์ยังไงก็คอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่3มาเรามาหาคำตอบกันดีกว่าว่า วาเลนไทน์นี้มีลุ้นหรือเปล่านะ เราจะได้ดอกไม้แบบเขาไหม ดูซิว่าจะมีดอกไม้ให้โพสหรือเปล่านะคะ สถานการณ์ปัจจุบันได้เป็น4ไม้ ก็ เหมือนอยู่ในช่วงของ มีความแอบชอบหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูหน่อยสิว่ามันเหมือนมันมีสถานการณ์บางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะบอกออกไปได้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับเป็นความ แอบชอบหรือเป็นบริบทที่อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยออกมาเนอะ เดี๋ยวเราขอเปิด Oracle ไปเลยนะคะ 1ใบนะ คือ สี่ไม้เนี่ยเขาเป็นพลังงานของความมั่นคงนะคะ ความรู้สึก ปลอดภัย หรือว่าเรียกว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราอยากยืนอยู่ หรือว่าเป็นพื้นที่ของเรา พลังงานของเพื่อนๆในกองนี้เนี่ย คือเราไม่ได้เป็นคนที่แบบมองความรักเล่นๆ เราอยากได้ความรักที่มันชัดเจน สบายใจ แล้วก็สามารถอยู่ได้จริงในชีวิตจริงนะคะ หลายคนในกองนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในสถานะที่แบบมีคนคุยอะ เลยรู้สึกดีอะไรแบบนี้ หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่มัน เหมือนมันจะโอเคนะ แล้วก็เรารู้ว่าตัวเองเราต้องการอะไรนะคะ คือ พลังงานเหมือนเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่าถ้าเราจะต้องรักใครอีกครั้งหนึ่งอะเราอยากรักในรูปแบบที่แบบไม่ต้องระแวงอะแต่ว่า ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะ มันเป็นสถานการณ์ที่มันมีความไม่ชัดเจน มันมีความกลัวบางอย่างที่มันไม่ได้พูดออกมา หรือว่ามันมีอะไรที่มันซ่อนอยู่ภายใต้สถานการณ์ปกตินะคะ มันเหมือนกับว่าสถานการณ์รอบตัวของเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยมันไม่ตรงกับความต้องการข้างในเลยอะมันมีความรู้สึกที่มันยังคงคลุมเครือ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่แสดงออกมาอย่างชัดเจน ยังพูดไม่หมด แล้วก็ตัวเราเองก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะสิ่งที่เรารับรู้อยู่เนี่ยมันจริงแค่ไหน คือเรามองแล้วเนี่ย มันสถานการณ์ของเพื่อนๆนะมันเหมือนอยู่ในจุดที่แบบว่า เรามีคนคุย หรือเรามีคนที่มันอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยอะ แล้วก็เวลาเราอยู่กับเขาอะ เราก็รู้สึกดีมากเลยนะ แต่พอแยกกันไปอะ เขาก็เงียบ หรืออารมณ์มันเปลี่ยนอะ ความสัมพันธ์มันเหมือนมันโอเค แต่ว่ามันไม่มีคำพูดที่ชัดเจน มันไม่มีสถานะที่ชัดเจน มันเหมือนกับว่าเราต้องเดาเอาอะว่าตอนนี้เราเป็นอะไรกันนะคะ หรือว่า บางคนเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากมั่นคงแล้ว ฉันอยากตั้งหลักแล้วอะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะมันยังไม่ได้ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยกับความรู้สึกนี้เลยอะ คือมันไม่ได้เป็นกองของคนที่แบบไม่ได้มีความรักนะ แต่ว่า สัญชาตญาณของเรามันกำลังรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ชัดเจนออกมานะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรามาดูกันในเรื่องของคำตอบว่าเราจะได้ดอกไม้ไหมจะมีการแสดงความรักออกมาหรือเปล่านะคะ คือออกมาเป็น The Justice แบบนี้เนี่ย มันไม่ได้ <laughs> เป็นไพ่ที่ไม่ได้ออกมาว่ามีหรือไม่มี แต่ว่าเป็นไพ่ที่ออกมาบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นตามสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งได้เลือกและทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ คือถ้าในบริบทของคำถามนี้เนี่ย The Justice หมายถึงว่า อีกฝ่ายหนึ่งจะตัดสินใจจากข้อเท็จจริง ไม่ใช่ตัดสินจากอารมณ์หรือว่าแรงกดดันของเทศกาล <laughs> อย่างนี้มีความเป็นไปได้นะ คือถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่ หรือว่าคู่เราไม่ได้เป็นคู่ที่ จะต้องโชว์ความโรแมนติก หรือแบบเป็นไปตามกระแสเนี่ย มีความเป็นไปได้นะว่าเขาน่าจะเป็นคน ไม่น่าจะซื้ออะ ไม่น่าจะซื้อดอกไม้อะ คือเป็นคนแบบมีความต้านทานสูงในแง่ของการที่เห็นคนอื่นถือดอกไม้ <laughs> มากๆนะคะ แล้วก็ยิ่งได้5ถ้วยเป็นคำขยายเนี่ย ก็ค่อนข้างจะ จะค่อนข้างบอกมาว่า มันอาจจะมีความ เสียดายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะในวันวาเลนไทน์นะคะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่คาดหวังไปแล้ว แล้วอาจจะไม่ได้อย่างที่คิด ก็อาจจะไม่ได้รับการแสดงออกในแบบที่เราคาดหวัง แต่มันก็ไม่ได้เป็นบริบทของคำว่าดอกไม้ตรงตัวอะไรแบบนั้นนะคะ คือความรักในรอบนี้ของเพื่อนๆเนี่ยมันอาจจะเป็นแนวโน้มที่ ไม่ค่อยหวือหวา หรือว่าอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคาดหวังไว้ คือมันก็ไม่ได้แปลว่าเราดีไม่พอนะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาทำดีที่สุดได้เท่านี้ แล้วตัวเราเองก็อาจจะต้อง ยอมรับความจริงตรงนั้นน่ะว่าถ้าเราคาดหวังไปว่าอยากจะให้เขาทำเนี่ย มันก็อาจจะมีการแบบผิดหวังอยู่บ้างนะคะ แต่ยังไงก็ตามอะความ5ถ้วยเนี่ยเขาเป็นลักษณะของความที่ แน่นอนมันจะมีบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังแหละเนี่ย2ถ้วยมันคว่ำอยู่แบบเนี้ยนะคะ มันมีบางอย่างที่ ใจที่เราให้ไปเนี่ยเขาเลือกที่จะเทมันออกไว้2ถ้วยนะ เราเหลือแต่ว่ามันยังมีอีก3ถ้วยที่มันแบบตั้งหงายอยู่แบบนี้นะคะ ความรู้สึกยังมีไหม ความรู้สึกมันยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ ไพ่เองก็อยากจะให้มองถึงข้อดีของเขา คือบางอย่างเนี่ยมันอาจจะ เรียกว่าอะไรดี มันอาจจะ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังหรอก มันไอ้ข้อดีที่เรา ข้อเสียที่มันมีเนี่ย มันมีจริงๆ แล้วมันทำให้เราเสียใจจริงๆ แต่ว่าข้อดีในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าข้อดีของเขาเนี่ยมันยังมีอยู่นะคะ คือถ้าสมมติว่าเรายังอยากจะไปต่อเนี่ย ก็ไพ่ก็อยากให้โฟกัสเฉพาะข้อดีแหละ ว่า เอ้ย ไอ้สิ่งที่เขาทำดีกับเราเนี่ย มันก็ยังมีบางอย่างเหลืออยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองแบบไหนนะคะ แล้วก็ บทสรุปที่มันออกมาเนี่ยมันเป็น6ถ้วยนะคะ มันก็เป็นพลังงานของความอบอุ่น ความจริงใจ ความรู้สึกที่แบบไม่ได้ซับซ้อนนะคะ มันก็อาจจะต้องมีการยอมรับความจริงบางอย่าง ที่ ว่าตัวเราเองจริงๆอ่ะ มันไม่ได้เสียอะไรไปนะ การที่เราจะได้หรือไม่ได้ดอกไม้ในวันวาเลนไทน์เนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเราเสียอะไรไปนี่นาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ ความรักของเรายังอยู่ ยังมีพื้นที่ที่ให้แสดงความรู้สึกดีๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือในบริบทของวาเลนไทน์เนี่ย ถึงแม้ว่า ดอกไม้หรือว่าการแสดงออกมันอาจจะไม่ได้ออกมาในรูปแบบที่คาดหวังเนี่ย แต่ว่าตัวเราเองก็ยังมีคุณค่าในรูปแบบที่แบบไม่ต้องพยายามฝืนหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คือ6ถ้วยเองเนี่ยก็ยังบอกด้วยซ้ำว่าแบบ ความรักที่มันเหมาะกับเราเนี่ย มันคือความรักที่ทำให้รู้สึกว่า เราสบายใจ แล้วก็ได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องคาดเดา อย่าให้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เราแบบต้องปิดหัวใจอะ สิ่งที่เราต้องการจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ดอกไม้ก็ได้นะ แต่ว่ามันคือ ความ รู้สึกปลอดภัยในทุกๆวันมากกว่า ถ้าสมมุติว่า สิ่งที่เราเลือกแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเหมาะสมกับเราเนี่ย มันคือความที่แบบ มันคือความสบายใจอะ แล้ว ลองถามตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติว่าเราได้ดอกไม้รอบเนี้ย แล้วมันทำให้เรารู้สึก เชื่อมั่นในตัวเขามากขึ้นไหม แบบ ถ้าเราอยากได้เขาซื้อให้แล้วมันจบจริงๆหรือเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้สึกว่ามันคลุมเครือเนี่ย มันหายไปเพราะว่าดอกไม้ช่อนี้ไหมนะคะ คือ เพื่อนๆ คู่ควรกับความรักที่แบบอ่อนโยนกับเราอะ 6ถ้วยออกมาแบบเนี้ย มันเป็นความรู้สึกที่ว่าตัวเราเองเนี่ย ก็ต้องการความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ความแบบ พื้นที่ในหัวใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าโรแมนติกอยู่เหมือนกันนะคะ ได้ไพ่ Oracle ออกมานะคะ บอกว่า เราต้องอนุญาตให้ตัวเองได้รับรู้ถึง ความสุข ความสนุก แล้วก็ให้พื้นที่ตัวเองได้เปล่งประกายอีกครั้งหนึ่ง ถ้าสมมติว่าความรักครั้งนี้เนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า โอ๊ย หดหู่จังเลย เศร้าจังเลย คลุมเครือจังเลยเนี่ย บางทีเพื่อนๆอาจจะต้อง กลับมารักตัวเอง แล้วก็ให้พื้นที่ในความเป็นเด็กของตัวเองอีกนิดนึงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะไม่ได้ตัดสินในวาเลนไทน์รอบนี้นะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้เลยก็คือว่าความรักครั้งนี้ต่างหากที่มัน จะทำให้เรารู้สึก อินกับมันได้ในทุกๆเทศกาลหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกองที่3 ถ้าสมมุติว่าตรงกับบริบทของเพื่อนๆก็คอมเมนต์เล่าให้เราฟังหน่อยนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ